ก็สวัสดีครับนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดู ระบบปั๊มลมนะครับที่ผมใช้กับตู้ปลาผมนะครับ แล้วก็ ไม่มีวันดับนะครับสำหรับปั๊มลมตัวนี้ไม่มีวันดับ นอกเสียจากว่าปั๊มลมจะเสียแค่นั้นเองนะครับ ปั๊มลมของผมเนี่ยจะเป็นปั๊มลม 12 โวลต์นะครับเป็นปั๊มลมมอเตอร์นะครับข้อดีก็คือเราไม่ต้องเสียค่าไฟ นะครับ เพราะว่าผมต่อกับแบตเตอรี่แล้วก็มี โซลาร์เซลล์ในการชาร์จแบตเตอรี่อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ไม่ได้เสียค่าไฟเลยสำหรับปั๊มลมตัวนี้นะครับแล้วก็ ข้อเสียของมันเนี่ย มันมีอยู่3อย่างนะครับก็คือเสียงดัง แล้วก็ แปรงถ่านนะครับแล้วก็มีลูกยางนะครับข้างในตัวปั๊มลมเนี่ยมันจะมีลูกยางทั้งหมดอยู่6อันนะครับ ถ้าลูกยางขาดไป3อัน มันก็ยังทำงานอยู่นะครับแล้วแต่ลมที่มันออกมามันจะเบา ลมมันจะออกมาไม่แรงแต่มันก็ยังทำงานอยู่นะครับ ถ้าเป็นแปรงถ่านนะครับ แปรงถ่านเนี่ยถ้ามันหมดเลยเนี่ยมันก็จะ เสียไปเลยนะครับสำหรับแปรงถ่านนะครับอันนี้ก็คือข้อเสียของปั๊มลม 12 โวลต์นะครับ ก็ ผมก็ใช้มา เกือบเดือนละนะครับเพราะว่า ผมมีปั๊มลมอยู่4ตัวนะครับแล้วก็2ตัวเนี่ย2ตัว ที่มาแรกๆเลยเนี่ยมันเป็นปั๊มลมตัวเก่า นะครับลูกยางมันขาดไปแล้วลูกยางมันขาดไป3อันทั้งสองตัวเลยนะครับแต่มันลมมันก็ยังออกอยู่แต่มันออกเบานะครับมันก็ยังมาอยู่ ส่วนอีก2ตัว อันนี้เป็นตัวใหม่นะครับตัวใหม่ได้มาตั้งแต่วันที่24เดือนที่แล้วนะครับก็ทำการ เปิดมาวันนั้นเลยจนถึงวันนี้ก็วันที่20แล้วนะครับอีก4วันก็จะครบ1เดือนละนะครับ ถ้าผมให้ผมแนะนำ ปั๊มลมตัวนี้ผมแนะนำว่าให้ทำสลับกันดีกว่านะครับก็คือทำ ชุดหนึ่งทำตอนเช้าอีกชุดทำตอนเย็นอะไรพวกนี้สลับกันนะครับ ถ้าทำแบบนี้มันจะช่วยยืดอายุการใช้งานของปั๊มเนี่ย ยาวขึ้นกว่าเดิม นะครับยาวขึ้นกว่าเดิม ปั๊มลมเนี่ยปั๊มลม12โวลต์เนี่ยมันจะมีหลายแบบนะครับมันจะมีขนาดเล็กกับขนาดใหญ่นะครับของผมใช้เป็นตัวขนาดใหญ่หน่อยนึงนะครับ มันก็เลย อยู่ได้นานกว่าตัวเล็กนะครับ เพราะว่าตัวเล็กเนี่ยผมลองแล้วถ้าเปิดแบบ ต่อเนื่องเลย มาต่อเนื่องเลยแบบ 1 เดือนอะ คือเสียไปเลยสำหรับปั๊มลมตัวเล็กนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูปั๊มลมตัวเล็กแล้วกัน นะครับ อันนี้เป็นปั๊มลมตัวเล็ก นะครับ อันนี้ อยู่ได้เดือนเดียว ถ้าเปิดแบบต่อเนื่องนะครับ อยู่ได้เดือนเดียวเสียนะครับ ส่วน มาดูลมนะครับ ลมที่ออกมาอันนี้2ตัวนะครับมีปั๊มลม2ตัวที่เป่าออกมานะครับ มันก็ เยอะอยู่นะครับ เยอะอยู่สำหรับลมที่มันออกมาเนาะ นะครับ ก็เพียงพอนะครับสำหรับ ลมที่ใช้เพราะไม่ได้ใช้อะไรมากแค่ปลา6ตัวแค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้ใช้อะไรมากเนาะ เดี๋ยว ผมจะพาไปดู ชุดไฟที่ผม ต่อกับปั๊มลมนะครับ มันก็จะมีอยู่ ผมเอาไว้ฝั่งข้างหลังนะครับ ฝั่งข้างหลัง อันนี้เป็นปั๊มลมนะครับ ปั๊มลม ที่ใช้อยู่นะครับ ตัวนี้ เป็นสองตัวนี้เป็นตัวเก่านะครับ ที่ลูกยางมันขาดไปแล้ว3ชิ้นนะครับ ก็เอากาวไอ้ ติดตู้นะครับ ไปติดตรงที่มันขาดไว้นะครับ แต่มันก็อยู่ได้ไม่นานหรอก เดี๋ยวผมคงต้องเปลี่ยนใหม่ละนะครับ อันนี้ ตัวเก่าส่วนฝั่งนี้ตัวใหม่ที่เปิดมาตั้งแต่วันที่ 24 เดือนที่แล้วนะครับ ก็2ตัวนี้ยังไม่ได้ทำไอ้2ตัวนี้ทำงานละโทษทีนะครับ2ตัวนี้ทำงานตอนกลางวันอีกไอ้2ตัวนี้ทำงานตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็มีพัดลม เป่าเพื่อที่จะให้ความเย็น กับ ตัวปั๊มลมนะครับ ไฟเนี่ยไม่ได้ต่อมาจากแบตเตอรี่นะครับ เพราะว่าไอ้เนี่ยมันกินไฟเกินนะครับ ผมลองละมันอยู่ได้ไม่นานมันกินไฟนะครับ ก็เลยเอาไปต่อกับ ไฟแหล่งจ่ายของอะแดปเตอร์ที่อยู่ข้างในห้องนะครับ มาจ่ายให้นะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้ เป็นตัวสลับนะครับ ตัวสลับไฟนะครับ เพราะว่า มาแรกๆเนี่ยมันจะ ให้สายไฟมาแค่3เส้นนะครับ มันจะมีฝั่งขาเข้า2เส้นนี้ แล้วก็จะมีสายสีดำที่ออกมาแบบนี้ อันนี้มันเอาไว้ใช้งานตอนกลางคืนนะครับ สายสีดำนะครับ ส่วนสายสีแดงเนี่ยผมเสริมขาขึ้นมาเพราะว่ามันมีขาดีเลย์ อยู่ตรงนี้1ขามันไม่ได้ใช้งานนะครับ ผมก็เลยเอามาต่อ ก็คือเอาเป็นใช้ตอนกลางวันนะครับ พอตอนเช้าเนี่ยมันก็จะสั่งการ ให้ปั๊มลมเราทำงานนะครับ ส่วนฝั่งนี้ ที่ต่อสายไฟตัวเนี้ย อันเนี้ยมันเป็น สายไฟที่เอาไปต่อกับตัวรับแสงนะครับ ตัวรับแสงเนี่ยผมเอามาต่อไว้ฝั่งนี้นะครับ เพราะว่าเอาไว้ข้างนอกบ้านหน่อยนึงนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรับแสง ผมเอาไว้นอกบ้าน เดี๋ยวพอกลางคืนปุ๊บมันก็จะสลับไปอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมพามาดู ฝั่งนี้ อันนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่เนาะ แล้วก็ เบรกเกอร์นะครับ เบรกเกอร์ DC นะครับ อันนี้เป็นของ DC โดยเฉพาะนะครับ แล้วก็ charger ตอนนี้แดดไม่ค่อยมีนะครับ แดดไม่ค่อยออกช่วงนี้ ก็ได้แค่ 12.7 นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแผงแล้วกัน แผงผมไว้ หลังคานะครับ แผงผมไว้หลังคาฝั่งทางนี้นะครับ ตัวนี้ อันนี้เป็นแผงโมโน100 วัตต์นะครับ แต่กระจกมันแตกเนาะ เดี๋ยวคงต้องเปลี่ยนกระจกใหม่นะครับ อันนี้เป็นตัวที่เอาไป ใช้กับปั๊มลม มีแผงเดียว มีแผงนี้นะครับ มีแผงนี้ แค่แผงเดียวที่ใช้ กับแผงนี้อีกแผงหนึ่ง แต่แผงเนี้ยมันเป็น แผง12 โวลต์นะครับ 12 โวลต์ มันไม่ได้ใช้งานผมก็เลยเอาไปพ่วงให้เข้ากับไอตัวแผงนี้นะครับ แต่ไอชุดเนี้ยมันไม่มีไดโอด คั่นไว้ ผมก็เลยเอาไดโอดไปใส่ข้างล่างนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ ไฟไอตัวเนี้ยย้อนเข้าไปหาแผงนะครับ เดี๋ยวมันจะไหม้นะครับ แผงนี้มันจะไหม้ แต่ไอเนี้ยแผงเนี้ยไฟมันมา18 โวลต์นะครับ 100 วัตต์โมโนนะครับ ไฟมันมาเยอะกว่า นะครับ พีคสุดมันอยู่ที่ 22 โวลต์นะครับ สำหรับแผงตัวนี้เนาะ ผมก็เลย ใช้แผงแค่นี้พอนะ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้อะไรเยอะขนาดนั้นนะครับ ใช้แค่แผงเดียวนะครับ แล้วก็ต่อเข้ากับ ตัวชาร์จ แล้วก็ต่อลงแบต เดี๋ยวผมคงต้องเปลี่ยนตัว charger ไอตัวสีฟ้าเป็นแบบMPPT เพราะว่ามันจะชาร์จได้เร็วกว่านะครับ แผงนี้จริงๆแล้วอันนี้เอาไว้ทดลองอยู่นะครับ จริงๆแล้วเดี๋ยวผมจะมาไว้ฝั่งนี้ หลังคาฝั่งนี้นะครับ เพราะว่าหลังคาไอ้ฝั่งทางเนี้ยมัน แสงมันมาตั้งแต่ตอน 7 โมงเช้า 8 โมงอ่ะมันได้แสงแดดแล้ว ฝั่งทางนี้นะ ฝั่งทางนี้มันได้แสงแดดเร็วกว่าฝั่งทางนี้นะครับ เดี๋ยวค่อย จัดระเบียบดีๆ ค่อยว่าทีหลังนะครับ ก็ ตัวนี้มันชาร์จแบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับมันชาร์จแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวคงต้องเปลี่ยนใหม่ นะครับอันนี้ก็เป็น ระบบไฟ ที่ใช้กับปั๊มลมนะครับที่ใช้กับปั๊มลมเนาะ
ตัวฟังมากเดี๋ยว